คนคุกหรือนักโทษหมายเลขหกหกหก ซึ่งเลขหกหกหกนี้มาจากการที่เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากและลูกชิ้นเป็นสิ่งที่เขาโปรดปรานมากที่สุดเลยกินไปทั้งหมดหกร้อยหกสิบหกลูกจนสำลักตายในที่สุด และหมอผีเห็นความสามารถในการอีทมารุอ้วยที่เก่งกาจจึงทำให้เขากลายเป็นสาวกของตนไล่ไล่ล่าผู้มาเยือนในนิวรณ์ที่บังอาจแยกลูกชิ้นของเขาไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาแนะนำ skill พื้นฐานของคนคุกแบบสรุปสั้นๆกันก่อนละกัน อย่างแรกเลยนะครับ skill R คือ skill โซ่คนคุกจะ hook เซอร์จากด้านหน้าเข้ามาหาเราแล้วโจมตี จะมี cooldown ยี่สิบห้า วินาทีครับ ส่วน skill Shift คือ skill พุ่งชน เราจะพุ่งตัวไปหาผู้มาเยือนและสร้างความเสียหายและโจมตี และอีก skill หนึ่งเป็น skill passive ชื่อว่าพื้นสะเทือน เมื่อเรากดคลิกซ้ายค้างจะเพิ่มรัศมีระยะโจมตีทำให้ stun ได้กว้างและนานขึ้น ส่วนตัวผมไม่ถนัดใช้เท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่าใช้ยากมาก เพราะงั้นผมจะไม่ใช้แน่นอน ถ้าเราอยากพุ่งรัวๆ hook รัวๆแนะนำให้ใส่ curse ตุ๊กตาน้องหมาของครอบครัวกริมครับ ตุ๊กตาน้องหมาจะช่วยลด cooldown ของเราลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก cooldown ที่มีครับ แนะนำให้รีบกดใช้ทันทีหลังจากใช้ skill ส่วน perk จะแนะนำเป็นศาสตร์มืดครับ จะช่วยลด cooldown skill R ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสอง perk สามารถเลือกตามสถานการณ์ได้เลยครับ combo skill ที่แนะนำนะครับ อย่างแรกให้ hook มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดใช้ curse ตุ๊กตาน้องหมานะครับ จากนั้นก็พุ่งไปหาเซอร์เลยครับ เพราะว่าเขามี stamina อยู่นะครับทำให้เราวิ่งไม่ทัน แต่ถ้าเราพุ่งไปเราก็จะทันนั่นเอง skill R ก็มาพอดีก็ R ไปเลย หรือว่าใครที่แบบอยากเอาใช้ตุ๊กตาน้องหมาคุ้มๆนะครับ ก็สามารถกด hook ก่อนแล้วก็ตามด้วย ใช้ skill พุ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้ตุ๊กตาน้องหมานะครับ จะสามารถลด cooldown ได้ทั้งสองอย่างเลย map แพะเมืองผีนะครับ กับคนคุกคุกรัวๆมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่าทุบเทสแล้วนะครับโอ้ตรงนี้มีคนเปิดแล้วแสดงว่าต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่นอนนะครับ เดินไปจับ อ่านั่นไงมาเซตยันนะเขาเรียกคนไหนดีคนนี้แล้วกันร้องเรียกแขกขนาดเนี้ยไม่ไปก็ไม่ได้ปะ ไม่ได้จะกินสักหน่อยหนู แกนะหากอะไรขโมยลูกชิ้นไปเนี่ยหุบก่อนนะฮะอันดับแรกนะ แล้วก็ชิปมาแต่แปะยันกันซีนขนาดนี้เออมันไม่ได้ไงอะ แล้วเคิร์ดเคิร์ดไปดิครับ วิ่งซ้ำวิ่งซ้ำ ปิดประตูไหมไม่เปิดโอเคไปกันต่อ ไอ้นี่ก็สวดสวดเหรออุ้ยมีมองหลังร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลย เพราะงั้นไล่คนนี้ต่อแล้วกันอุ้ยมันมีกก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 กน้ำได้เลือดนะ ไอใช่อ่ะ เพราะว่าไอชาขโมยลูกชิ้นไปนะครับเพราะงั้นเราจะไล่เขาคนแรก เราไม่ยอมนะเพราะตอนนี้เราหิวมากแล้ว นี่นะฮะโอ้ย เขาตู้เนี่ยมันเขาตู้สั่นแป๊บเดียวเองเดี๋ยวนี้ เอาละฮะเราก็ชิปไปเลยนะครับเขาอยู่กันแล้วก็ชิปไปเลย โอ้โหนี่โอ้โหนี่นะคะชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน อืม ปาไปก็ไม่ได้อะไรหรอกนะนี่เขาตู้ไม่ทันนะไม่ไปแหกปากเขาตู้ได้แล้วหนู อ่าเขาโอ่งหนึ่งบอกเลยโดนฮุกแน่นอน หนึ่งเจ็บอ่าเคิร์ดมาพอดี ก็กินเคิร์ดไปเกิดครับแล้วก็ชิปเลยแล้วกัน มา ปับปับปับเอาลูกชิ้นคืนมานะ อันนี้ก็สวดให้มองเลย มีมองหลังปะเราอ่ะฮะ ไม่มีแน่เลย โอเคน้องเจน ยิงเอาขโมยลูกชิ้นไปให้ไอชากิน ปยอมปยอม โอ้โหนี่ก็ชอบลุงเรื่องชาวบ้าน โดดตามไป เจน่าจะอีกฮิตหนึ่งนะครับ เขาเลือดหนึ่งน่าจะได้สามฮิต ตีไปแล้วสองก็เหลืออีกหนึ่ง ก็ จบแล้วปะ ป้าบป้าบป้าบ หยิบวิญญาณไอชาไป ต่อหน้าต่อตานะก็ไม่ได้อยากแคมป์วิญญาณแต่ว่าแบบถ้าต่อหน้าต่อตาขนาดนี้มันก็ไม่ได้ปะ นี่ฮุกแบบฉ่ำๆบอกเลยว่ามีคนฮุกเก่าสมัยตั้งแต่ Open Beta หนึ่ง ไปครับไปครับแหมตีไม่โดนนะกว่าจะตี รอฮุกรอฮุกรอฮุก ฮุกหนึ่งไม่ทันอ่ะ อาจจะอาจจะ นี่นะชาร์จโชว์ชาร์จโชว์ชาร์จทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันช้ามาก ไม่มีมีรูอีกแล้ว อ่ะกันตันออกแต่ทำไมไม่ตีนะ ทำไมไม่ตีนะชิปอุ้ยปลาไม่โดนก็สวยดีครับ เราน่าจะเก็บชิปเอาไว้ก่อนนะเมื่อกี้ พอวิ่งฉีกกลับไปละไม่ทันละ อืม พอวิ่งฉ่ำเลยตอนเนี้ย วิ่งไกลมากโอ้ยหมูมีน้ำอีกอะ ไม่ไหวนะเขาก็กินน้ำก๊กก๊กก๊กอีกอะ หนักเลยปะ ไม่มาครับหายไปแล้ว เพราะงั้นเราก็ไปหาคนอื่นดีกว่า เราเหนื่อยกับ ไอ้เคิร์ดไอ้ลิลิกินน้ำมากเลย แต่ขออนุญาตซ้ำนะครับเพราะว่าสามวิธีแล้วไม่งั้นไม่ทันแน่ๆถ้าไม่ซ้ำบอกเลย อายุนี้มัน มันคุกสันแบบแป๊บเดียวเองอะ คือแบบมีไว้ทำไมอะ ไปกันต่อเข้าโอ่ง เจอติมอีกละ ไว้ก่อนแล้วกันอ้าววิ่งมาทางนี้ทำไมแล้วผีอยู่นะโอ้ยไม่โดนอีกละ แกงแม่งฮุกไม่โดน คายลูกชิ้นมาอีกนะยังเหลือใช่ไหมลูกชิ้นกันนะคายมาคายมานะ อ่าเปิดกล่องไม่มองแบบนี้ก็ จอบอจอบอ นะฮะ รอชิปรอชิปแล้ววิ่งตามเด้อ มีประตู ไม่ปิดนะมียันนี่นะ ไปยันกันเซียนอีกแล้ว ก็ชิปไปเลยดีครับ เราสวดกันฉ่ำมาก ไงข้าวสารประโดนเนอะ โอ้ยไอ้ขวาเยอะนะเรากันตันออก แต่เสียดายไม่แคนเซิลเช็ดเลือดเยอะ หวายเยอะหวายเยอะนี่กันตันกูออกแล้ว บอกเลยว่าคิวไม่ได้ อ่าไม่ได้โอ้ยยันเยอะมากยันเยอะมาก ไปไหนละ วิ่งฉ่ำวิ่งฉ่ำ วิ่งฉ่ำรอรอคิวชิปรอคิวชิปอ่าได้ไหมอ่าได้ไหมอ่าไม่อ่าไม่โดนอ่าไม่โดนอ่าไม่โดน โอ้ยมันจะสวดแล้วเสร็จแล้วว่า เอาไงดีเรานี่หานางตัวสวดนี่ก่อน สวดฉ่ำหรือหมั่นไส้ สองแท่นละอุ้ยติดอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็สวดเก่งเหมือนกัน ลุมสวดหรือไง นี่เชิงหนาเชิงหนา อะไรอะไร มันตันแป๊บเดียวไม่ฟินเลย นี่เนี่ยไม่ยอมตีเนี่ยกันตันออกเนี่ย ปิดประตูอีกแล้วไปชิปกันต่อ ชิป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 กดชิปสิ มุดโอ่งแล้ว อ่าโดดดักรอดีกว่า นี่มานี่มันก็สวดจังเลย อุ้ยเสี่ยวแท่นสวดเสร็จเหมือนกันมาทุบกันอะไรกัน นะจ๊ะ โอเคนี่นี่สวดอันนี้ก็อยากสวดจังเลยอยากสวดจังเลยแล้วเสร็จแล้วเหรอแท่นจะเสร็จแล้วเหรอนะ เจนนะยังเจนนะยัง ยังไม่ทำอะไรเลยนี่ เอาเอาไงดีอะไรใครดีอะไรนี่ก็ได้ แล้วยันอย่างเยอะตรงนี้ยันน้ำอย่างเยอะแต่แปะยันไม่ทันไอ้ดีแล้วอ่ะ รออะไรอยู่ ไปกันต่อ ไปไหนละ ก็ทางนี้ปะน่าจะนะ โอเคเลี้ยวขวาก็ตามไปไม่โดดไม่โดดรอแล้ว มันรู้เยอะนะน่ะ ไอ้โสดไว้ เจนน่าโสดอยู่อ่ะต่อเอาเจนก็ได้อยากเสียวนี่แม่งกินน้ำฉ่ำเลยติมอ่ะ เงย บัตรซีก็เต็มแล้วเราก็วิ่งตามไม่ทันเลย อ่ะอะไรกันมาไม่โดน หนึ่งป้าบแล้วก็รอชิปรอชิป แกจะตุยแล้วนะเจน โอ้ยแล้วเปิดกล่องเปิดกล่องตอนโดนไล่ฉ่ำเกินมั่นเกินไปนะเราอ่ะคายลูกชิ้นออกมาเลยนะ นี่ อืม โอเคเหลือสองละง่ายขึ้น นี่ก็อืมนี่ก็สวดจัง นี่นะ อาบสักป้าบหนึ่ง แล้วยันอย่างเยอะหลิว เร็วเร็วหลิว ชิปกันต่อ หยิบยันอีกแล้ว มือมันถือยันอีกแล้ว นี่ไง ดอนมันฉีดโชว์อ่ะนี่ขายทุกชิ้นออกมาเลยนะติม กุ๊ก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  ไป ดอน ไปแท่นโอเค ทำอะไรเอ่ย มันบัสเสร็จเด้อ มันปัดทันเด้อ ก็ชิปมาเลยแล้วกัน อยู่ไกลๆ โอเคบัตรซิงเราใกล้เต็มนะฮะ โดดอีกแล้ว เฮ้ยตะกี้น่าจะลองฮุกจากด้านบน ถ้ามันเดินมาอีกฝั่ง แต่อาจเลยมันอาจจะไม่เดินมาก็ได้ ไปไหนละอุ้ยหลง หลงอ่ะ ทางตะกี้มันแบบมันทึบมองมองไม่เห็น น่าจะมาวิญญาณจิมป่ะ ใช่ไหมเห็นแวบๆตะกี้สีฟ้าๆนี่ไง โอเคอ่ะ โอ้ยยันอีกละถือยันอีกละ โดดมาได้ภาพ แล้วก็กินเคิร์ดกินเคิร์ดเราเช็ดเลือดก่อนเช็ดเลือดก่อนกินเคิร์ดกินเคิร์ดกินเคิร์ด ไปกันต่อ เห็นไหมทุกคนกินเคิร์ดแล้วแบบ cooldown เหลือนิดเดียวอ่ะ ไปครับชิปชิปชิปเลี้ยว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  นี่เนี่ย น่าจะ one hit นะครับหรือว่าสองฮิตไม่แน่ใจ แต่ถ้าเขาเหลือสองฮิตเราก็ไม่ควรที่จะ ใช้ skill นะฮะถ้าเราบัตรซิกเต็มเราก็เดินไปตีเลยแต่ถ้าเขาถ้าเหลือ one hit เราก็กดได้เลยนะแต่ผมไม่แน่ใจเพราะงั้นผมจะเดินไปตีเขาก่อนแล้วกัน ไปกันต่ออ่าไปยันอีกแล้ว โอ้ยเหนื่อยเด้ เหนื่อยเด้ โอ้รูเยอะเหลือเกินนะ แต่เราก็ไม่ยอมกด skill ไงเพราะว่ากลัวกดละสองฮิตแล้วไม่มี skill ให้วิ่งไล่ต่อ ก็อืมแปะยันทำไมเอ่ย จอบอจ้า จริงๆเรากด skill ได้เลยนะครับมันจะเสียเวลาอย่างเงี้ยถ้าไม่กดอ่ะ